พี่น้องประชาชนที่รับชมผ่าน จานดำ พี เอส ไอ ช่อง เก้าสิบสาม แล้วก็ Facebook ไลฟ์ฟ้าให้ทีวีนะคะ ช่วงเวลานี้ สิบโมงสี่สิบแปด นาทีค่ะ เราก็มาพบกับการที่บุญใหญ่ทุกๆวันกับคฤหาสน์ผอ.ฟ้านะคะ หรือเปิดโอกาสให้กับพี่น้องทุกหมู่เหล่านะคะ ทุกคนได้มีโอกาส มาเข้าชมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในคฤหาสน์ผอ.ฟ้านะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือทุกคน ที่กำลังจะเดินทางมานะคะ ก็สิ่งสำคัญที่สุดพกบัตรประจำตัวมาเพื่อแลกบัตรเข้ามา เพื่อที่จะได้เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์หรือบ้านผอ.ฟ้านะคะ หลายคนเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เราก็เออก็สิ่งสำคัญที่สุดพอเข้ามาแล้ว หลายคนก็จะเห็นว่ามีมากมายเกินกว่าคาด
ครับได้
คิดนะว่าโอ้มหัศจรรย์มากๆ เป็นไงจ๊ะ
ไม่เหมือน พุทธเลยตัวเลยเสียงมันลอยลอยลอย
อ่าเสียงลอยๆใช่ไหม แล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ถ้าพี่น้องเหนือใต้อีสานจะเดินเข้ามานะคะ เดินทางเข้ามานะคะ ก็สามารถ มาเสาร์อาทิตย์หน้าได้ เราจะเปิดเฉพาะทุกเสาร์และอาทิตย์ค่ะ เสาร์และอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องเหนือใต้อีสานการเดินทางมาก็ให้ตั้งหลักที่ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ลำลูกกาคลองเจ็ดเทศบาลซอยหนึ่ง อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมากดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะก็รอตอนนี้กำลังจะให้พี่น้องประชาชนชุดแรกนะคะ ชุดแรกได้เดินทางเข้ามาจากฝั่งนู้นมาสู่ฝั่งนี้ เพราะเราจะมีที่รองรับพี่น้องประชาชนฝั่งนู้นก็จะมีอาหาร มีกาแฟ โอวัลติน ผลหมากรากไม้ อาหารครบถ้วนนะคะ ในการที่ให้พี่น้องประชาชนได้รับประทานอาหาร ตอนนี้บรรยากาศฝั่งนู้นก็พี่น้องประชาชนได้ นั่งรอกันจำนวนมากเช่นกัน แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะผอ.ก็ยินดีที่จะต้อนรับพี่น้องที่กำลังจะเดินทางเข้ามาเช่นกันค่ะ อย่าลืมพกบัตรประจำตัวมา ห้ามพกอาวุธนะคะ ห้ามพกอาวุธ เพราะทุกคนก็คือจะต้องมีกฎระเบียบเพื่อความปลอดภัยของผอ.ฟ้า แล้วสำคัญนะตอนนี้นะคะ ทุกคนที่กำลังจะเดินทางมาก็สำคัญที่ผอ.บอกว่า อย่าลืมพกบัตรอ่ะตอนนี้ชุดแรกมาหรือยัง สวัสดีพี่ต้น สวัสดีน้องโฟน สวัสดีพี่กบครับ มาทางนี้เลยนะ
สวัสดีครั
มาทักทายก่อนเนี่ย
บ
ดาราสามคนบู๊กันใหญ่เลยนะ
เออสวัสดีครับ
โอ้ยดูจน ดูจนนอนไม่หลับอะค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
อ้าวใครพระเอกใครตัวร้ายในละครนะ อ้าวใครตัวร้าย
เออ อ่ะ
ยกมือสิไม่กล้ายกมือ
ให้ตัวร้ายให้ตัวร้าย
ผม ตัวร้าย
เออ
โอ้ย
เอาใคร
นี่พระเอกอ้าว
เออ เอาใครพระเอกใครพระเอกในละครนะคะ
หยอกหยอก
ครับผมตัวร้ายครับผมพลกิจจากสุวรรณนะครับนี
อ่า
ตั่วร้ายครับสาธิตอิสรากุลณอยุธยาครับ
อ่า
ตัวร้ายเลยครับผม
อ่า
อ่า
เออ
อยากเล่นเป็นตัวร้ายไง
อยากเป็นตัวร้าย
อ่าให้พี่โฟนเป็นพระเอกแล้วกัน
อยากเล่นเป็นตัวร้าย
โอเคครับ
นะ
อ่าวันนี้พิเศษด้วยนะคะ วันนี้ผอ.ฟ้าก็เปิดหีบหนึ่งหีบ ให้พี่น้องประชาชนได้บูชาบางขุนพรหมกรุเก่า ใครเดินทางมาวันนี้จะได้บางขุนพรหมกรุเก่า
อ่า
ที่สามารถส่องแล้วก็บูชาได้เลยองค์ละ หนึ่งพัน บาท นอกเหนือจากการที่ท่านจะได้รับพระฟรีแล้วถ้ามีกำลังที่จะบูชาพระอยู่ที่สิทธิของท่าน วันนี้ให้บางขุนพรหมกรุเก่าให้เลือกเองหยิบเอง แต่ไม่ใช่เที่ยวคนเที่ยวดึงนะ ใครคนพระแบบ ไม่รู้ว่าพระนั้นของสูงเนี่ยผอ.ตีมือทันทีเนี่ยมีไม้เคี่ยนด้วยค่ะ เพราะว่าผอ.ถือมากกับเรื่องพระของสูง แต่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เห็นเต็มหีบที่เปิดลักษณะเป็นเนี่ยพระท่านพระพุทธรูปยังอยู่ในหีบเลยนะคะ บอกให้ฟังว่าวันนี้จะเปิดโอกาสให้บูชาองค์ละพิเศษ
ครับ
หนึ่งพัน แล้วก็เก็บเลยนะ เออเก็บเลยนะ ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านประชาชนที่จะบูชาบางขุนพรหมกุเก่า ก็สามารถบูชาได้เช่นกัน
ครับเห็นเต็มเต็มเลย
เนี่ยใหญ่
โอ้โห
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่
เนี่ยม้วนตัวนี่คือบางขุนพรหมกุเก่านะคะอ่ะตอนนี้ถ้าพร้อมทางนู้นนะคะ
ใหญ่เลย ใช่ อืม
เราก็ไปต้อนรับพี่น้องประชาชนแล้วเดี๋ยวมีไมค์ไหมเดี๋ยวขอให้ไมค์หนึ่งอัน
ครับ ครับเชิญเลยนะครับ
นะชูให้ดูหน่อยเมื่อกี้ลืมชู
อันนี้
อ่
เนี่ย
ครับ
า
ได้รับหนึ่งองค์
ถ้าใคร
สมาชิกเดินเข้ามาก็จะได้หนึ่งองค์ทันทีนะคะ ที่ผอ.มอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องคนไทยนี่ค่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าชุดแรกมาแล้ว
เนี่ยน้องคะ
ชุดแรกมาแล้ว
กล้องซูมที่มือหน่อยนี่แบบนี้เลยค่ะ
ชุดแรกมาแล้ว
นะคะ หนึ่งองค์สำหรับให้พี่น้องประชาชน ที่ผอ.เตรียมไว้ให้นะคะ พระแท้ไปพิสูจน์พุทธคุณได้ค่ะ
ครับ
ให้เขาเช็คไมค์ให้ด้วย พระแท้พิสูจน์พุทธคุณได้ แล้วก็สำคัญก็เป็นมงคลกับชีวิตของทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่ให้เฉพาะพระอย่างเดียวนะ ต้องให้แหนบแล้วก็กรอบด้วยเพื่อให้ไปพกเลย ต้องพกทันทีแล้วจะรู้ว่าสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ใครที่เจออุปสรรคปัญหามากๆ ก็ได้สวมใส่พระแท้หนึ่งองค์ก็จะเป็นสิริมงคลมีโชคมีลาภ แต่ผู้ที่สวมใส่พระแท้ต้องปฏิบัติดีนะคะ และตอนนี้นะคะ ชุดแรกกำลังเดินทางมาแล้วนะคะ จากฝั่งที่ห้องรับรองฝั่งนู้นมาสู่คฤหาสน์ฝั่งนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามา ขอพรนะคะ เป็นสิริมงคลกับชีวิต ใครมาได้ถึงตรงจุดนี้นะคะผอ.บอกได้เลยว่าเป็นมงคลค่ะ นั่งรอสักครู่นะลูก
นั่งรอสักครู่นะครับตรงนี้นะครับ
นั่งรอสักครู่เพราะว่าเดี๋ยวร้อยครบ
รอให้ครบก่อน
ทีม ครบ ยี่สิบห้า ท่าน มาจากไหนกันบ้างเอ่ย
มาจากไหนบ้างครับ
กรุงเทพ อ่า มากรุงเทพทานข้าวกันหรือยัง ทานแล้ว อร่อยไหม อ่า อร่อยนะ อ่าถ้าพร้อมเชิญค่ะ
พร้อมแล้วนะครับเชิญนะครับผมตามมาเลยครับ
อ่าเชิญค่ะ ถ่ายได้ทุกมุมนะ มุมโซฟาทุกมุมเดี๋ยวพี่กบพาไปชม
ผมมาไหว้ปู่กันก่อน
แล้วก็ อ่าเชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ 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 เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อย สวัสดีค่ะลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างพระ องค์แต่สิ่งวิธี
อ่า เชิญค่ะ คุณลุง
เชิญในเลยครับ
คุณลุงเชิญค่ะ คุณลุงมาจากไหน
ค่อยๆเดินเชิญในเลย
คุณลุงเข้าไปข้างในเลยเชิญลูก คุณลุงเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นอะไรคะ สวัสดีค่ะ
มาจากปทุมค่ะ
มาจากปทุม แถวไหนปทุม
แถวตลาดไทยฮะ
ตลาดไทย
ครับผม
ใครเป็นคนดู เฟซบุ๊ก แล้วเจอ
ผมครับ
อ๋อ ดูทีวีหรือ เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กครับ
อ่า สาธุค่ะสาธุค่ะ
สวัสดีค่ะมาจากหนองจอกค่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้มีพี่น้องประชาชนจากทางลาวเดินทางมา
อ้าวสวัสดีค่ะ ลาวด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้ สาธุค่ะ
เจ้าหน้าที่พูด
โอ้ วันนี้ วันนี้มาไวนะพี่ตัวเล็กนะ
อ๋อ
ดีมาก คุณลุงไปกราบปู่ไหมขอพรได้สุขภาพได้ดีขึ้นมากับใคร
นะครับ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวเหรอครับ
อะไรฮะ
มาคนเดียวเหรอครับ
อะไร
อ๋อ
คุณลุงไม่สบาย คุณลุงอายุเท่าไหร่ ถามซิอายุเท่าไหร่
คุณลุงอายุเท่าไหร่ครับ
อะไรฮะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ยิน
อะไรครับ
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุฮะ
ครับ
เก้าสิบกว่า
อุ้ยทำไมยังดูหนุ่มอ่ะ
เก้าสิบแปดแล้ว
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบเท่าไหร่คะเนี่ย
ยังดูไม่ถึงเลย
เป็นอดีตทหารปะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณลุงมากับใคร
น่าจะน่าจะ
มากับใครคุณลุง
มากับลูกสาวแกค่ะ
หนึ่งเกิดปีหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ลูกสาวแกอยู่
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เก้าสิบกว่าเหรอ
ไม่ทราบ
เห็นบอกว่าเก้า เก้าสิบเท่าไหร่คุณลุงอ่ะ
ลูกสาวเขาใส่กางเกงยีน
คุณลุงเก้าสิบเท่าไหร่ครับ
อะไรฮะ
เก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบเท่าไหร่
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด <laughs> ลูกสาวบอกว่าแปดสิบเจ็ด
อ๋อแปดสิบเจ็ด เห็นจะ เห็นได้ยินเสียงตะโกนมา
เก้าแล้ว
ฮะ
เก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้า โอเค
เก้า
เก้าสิบเก้าน่าจะหลง
โอเคเก้าสิบเก้าก่อน
ให้เลขให้เลขคุณลุงให้เลข
น่าจะหลง น่าจะหลง เก้าสิบเก้า อายุเท่าไหร่คะคุณลุงลูกสาว
ลูกสาวว่า
ห้าสิบสามค่ะ สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีค่ะ ว่าคุณลุงอายุเท่าไหร่
คุณลุงอายุเท่าไหร่
แปดสิบเจ็ดค่ะเกิดสอง
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบ
สี่แปดหนึ่ง
สองสี่แปดหนึ่ง
คุณลุงบอกเก้าสิบเก้าแล้วนะ
บอกว่าเก้าสิบเก้าแล้ว
ค่ะ พอดีพอดีว่า
เชิญ
เชิญด้านในได้นะครับ
รักษาเรื่องสมองอยู่ด้วย เป็นอัลไซเมอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวฝบังกล้องอ่ะ ทีนี้พี่ไปข้างในพาพาคุณพ่อไปขอพรปู่เลย
อ๋อ
เข้าไปข้างในเลย
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ อืม แล้วอยู่แถวไหนคะเนี่ย
นครปฐมค่ะ
นครปฐมตั้งใจมาเลยใช่ไหมชื่อคุณอะไรคะเนี่ย
ใช่ค่ะ รุจิการค่ะ
อืม น่ะ รู้เรื่องนะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
เนี่ย แน่นดู <laughs> เก้าสิบเก้าแล้วนะ คุณลุงบอก เก้าสิบเก้า ต้องอยู่ถึง เก้าสิบเก้า แน่ๆเลย สำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนที่รับชมทางจาน
ข้างในสัมภาษณ์หรือเปล่าเนาะ
พี เอส ไอ ช่อง เก้าสิบสาม เนี่ย หลายท่านอาจจะเพิ่งจะเจอผอ.นะคะ หรือถ้าแฟนคลับเก่าก็ อ่า ผอ.ก็อยู่บนจานดาวเทียมมาตั้งแต่สมัยจานส้ม จานดำ แล้วก็อยู่ช่อง หนึ่งหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ช่อง เก้าสิบหก นะคะ ที่ผ่านมา อ่า ทีนี้มาอยู่ เก้าสิบสามค่ะ
แล้ว
และหลายท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับฮัลโหลหนึ่ง
ที่เราเปิดเนี่ยไม่ได้มีการเสียค่าค่าเข้าชมเป็นอย่างใดนะ หรือเข้ามาขอพรนะไม่ได้เสียตังค์นะ มันอยู่ที่สิทธิของแต่ละท่านเมื่อเข้ามาแล้ว
เชิญครับกราบปู่ข้างในแล้วขอพรด้านซ้ายมือเลยนะครับ
นอกเหนือจากสิ่งที่ผอ. มอบให้กับพระสมเด็จคนละองค์นั้น
ที่องค์ยืนด้านซ้ายมือนะครับหน้าผากเปิดขอได้ข้อเดียวนะครับ
ทุกคนอยากจะ เอ่อ บูชาเพิ่มเติมนั่นก็สิทธิของท่านที่ได้องค์ละ
พี่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์เลย
ห้าร้อยพันสองพัน ห้าพัน อยู่ที่สิทธิของท่าน แต่เราไม่ได้มีกฎกติกาบังคับว่าคุณเข้ามาแล้วต้องเสียเงินที่นี่ไม่มีการเสียเงินแต่อย่างใด
อยู่ตรงนี้เลย
อาหารฟรีนะคะ อาหารบุฟเฟ่ในในการที่ผอ.
พร้อมครับ
ตั้งใจในการทำอาหารให้กับพี่น้องประชาชนโรงทานเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เหมือนระดับภัตตาคารนะคะไม่ใช่ว่า
ครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อมิ้นค่ะ
อาหารเนี่ย
ครับผมอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
เอ่อเป็นข้าวกล่องนะคะแล้วก็
กรุงเทพมหานคร
อ๋อครับ
บุฟเฟ่ตักทานเอง
มาครั้งแรกครั้งนี้
นะก็มีอาหารฟรี
มาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกครับแล้วรู้ข่าวที่นี่ได้ยังไงเอ่ย
แต่แม้บางครั้งท่านที่เคยมาแล้วจะมาซ้ำ
มี
ก็มาทานอาหารได้มากราบปู่ได้
ตาขายทุเรียนบอกมาจ้ะ
อ๋อเหรอครับผม
ค่ะ
แล้วก็ศรัทธาปู่อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วพอมารู้สึกไงมั่ง
จ้ะ รู้สึกภูมิใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าไม่
อืมดีใจใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะได้มา
เหรอโอ้โหวันนี้ดีใจที่ได้มาแล้วก็มาขอพรปู่
ค่ะ ดีใจค่ะ ค่ะ
ครับผม
ดีใจมากค่ะ
ครับผม ไง ดูเออก็คือเอ่อชวนให้มาที่นี่แล้วก็ รู้จักผอฟ้าอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ หนูดูในทีวีค่ะ
อ๋อดูในนั้นด้วยครับ
ค่ะ
ขอความรู้สึกให้กับผอฟ้าหน่อยรู้สึกไงกับผอฟ้า
ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มา ไม่ ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้มาจ้ะแต่ว่า
อืม
ได้มาก็ดีใจมากเลยจ้ะ
ครับผมถ้าดูในเพจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้บอกต่อๆกันไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมแล้วเดี๋ยวสักพักก็รอรับพระจากผอฟ้านะครับจะได้เป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พกเลย ยินดีด้วยค่ะ ถ่ายรูปใช่ไหม สาธุค่ะน้องค่ะ
เดี๋ยวรอใหญ่ได้ดี
ใหญ่ได้ดีทำอะไรก็ดี ค่ะสาธุค่ะ
เนี่ยเสื้อขาวอาจารย์
ครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวดี
ท่านผอรบกวนถ่ายรูป
ค่ะ อ๋อได้ได้มามอบให้ไหม
ครับผมพอดีหัวหน้าก็แนะนำมาก็ตั้งใจจะมาวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
ไป
ครับ
เอา
ที่ไปต่ออยู่
อ๋อ ดีนะ มีใจด้วยนะ
มาจาก
เก็บไว้ก็จะเป็นบารมีสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
มาจากสมุทรปราการกัน
เป็นสิริมงคลกับชีวิตไม่มีใครที่จะได้ครอบครองกันทุกคน เราต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกและมีบุญร่วมกัน สาธุค่ะ มาลูก พี่ปีโป้ดึงให้หน่อยลูกอ๋อจะเตรียมขนมให้น้องอย่างเดียว เออเตรียมขนมแล้วชอบเด็กคนเนี้ย โชคดีสุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดขอให้สำเร็จ
ครับ
เช็คให้หน่อยครับ
ได้ครับโอ้อันนี้ไม่ต้องดูอะแท้ พออยู่กับผ้าอ่ะ
อืม
อ่ะรับอันนี้ก่อน
มีมาลงผมครับ
เนี่ยพอให้ถุงเก่า องค์ละหนึ่งพันเปิดหีบเดี๋ยวจะเก็บ
ที่ปีสองพันห้าร้อยฮะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นจะราคาสูงเพราะใกล้หมดแล้ว
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ที่ผอบอกไม่ต้องดูแท้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผออยู่กับพระเยอะพระลักษณะเนี้ยผอก็มีเยอะ
ครับ อืม
เป็นกรอบวินเทจกรอบเก่าและเป็นพระของสายวัง
สายวังใช่ไหมครับ
อ่าอันเนี้ยหายาก
อืม
แล้วกรอบเนี่ยเป็นกรอบคนโบราณ เห็นไหม แล้วคนโบราณจะเลี่ยมแบบให้สัมผัสผิวอ่ะให้พุทธคุณเข้าตัว
ครับ
เรียกว่าให้พุทธคุณเข้าตัวไม่งั้นการเลี่ยมโบราณอย่างเงี้ยจับปุ๊บก็รู้เลยค่ะ
ครับ
มานี่ค่ะน้องได้พระยัง
โทษครับ อันนี้ของของ
วัดระฆังค่ะ
ของวัดระฆัง
ใช่ค่ะวัดระฆัง เอาลูกอ่ะ โชคดีค่ะหนูน้อยมานี่ลูก โอ้ได้แล้วกลับย้อนมาแต่เมื่อกี้คุณแม่ไม่ได้เข้ามาเหรอ
ได้ได้แล้วค่ะ ไม่ใช่เขามากับปู่เขา
น้องได้ยังดึงให้หน่อยพี่วีโป้เจ็บมือเนี่ยแดง หันหน้าไปหาคุณปู่วะจะถ่าย โอ้โอ้โอ้
แม่ครับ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 
แม่
ไปเดินไปจากลูก
ไปใส่
นี่พออยากบังผมให้ดู
ไหนจ๊ะ ไหนพี่สองเอามายังบางขุนพรหม
อยู่นี่
อ๋อนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีครับโชคดีครับ อืม อืมสาธุค่ะลูกพกพาและจะเกิดสิ่งดีๆว่าไงลูก
ให้ให้ผอขึ้นของ
อ๋อได้จ้ะ
ได้แล้วก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้แล้วคนละองค์พกมาหรือเปล่าเหอะ
อันนี้วันนี้มากับพ่อท่านคล้ายลูกศิษย์พ่อท่านคล้าย
จะเอ่อขอบคุณค่ะ จะขออนุญาตเช่าเพิ่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อย่างที่บางขุนพรหมกุเก่าที่ผอเพิ่งเปิดผิดจะเอาพระพุทธรูปขึ้น แล้วเราก็จะเก็บอันนี้ผอเปิดโอกาสไม่แพงในตอนนี้ให้ หนึ่งพัน บาททำบุญได้
อืม
คุณยายดูได้อยากได้องค์ไหน
ค่ะและ
แล้วคุณยายอยากได้อะไรดูได้ค่ะ
นะคะงั้นขออนุญาต
เชิญค่ะเชิญค่ะ สาธุค่ะนอกเหนือจากการที่ผอ
งั้นดูขอไปเลี้ยงรถ
ได้นะคะ
อืมอืมแล้วใครจะเข้ามาก็ได้
แล้วหนูก็เข้ามาใหม่ลูก
เออเข้ามาใหม่ได้ อืม
ค่ะ มารับหนู
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวลูกเพลงเรามาดูกันเนาะ
เดี๋ยวนะลูกนะแป๊บ
มาจ๋าถือให้ลูกจ๋าถือให้
ผอท่านมีจิตเมตตาที่งดงาม
ครับมาลูกมา มาย่าฟ้าเร็ว ชื่อน้องอะไร
บอกสิชื่ออะไร
น้องกัน
น้องกันครับ
เหลน
เป็นสมบัติหนูนะลูกนะอย่าให้ใครนะลูกนะปกคุ้มครองปกป้องหนูให้ปลอดภัย
เลี้ยงกันสองคน
ดีค่ะดีค่ะ ให้หลานนะ นี่ก็พระเต็มตัว
พระผอทั้งนั้นแหละ
พุทธคุณ
พูดลุกก็จะพูดเนี่ยพระส่งผิดไปให้ผมอะ
เออท่านเลือกเราแล้วเป็นเนื้อปูน
ผมสั่งเกตทโยแต่ไม่ใช่
ลุงพุทธนั่นแหละ
อันนั้นเป็นตัวกุเก่าอะครับของ
สวยมาก
จอมพลพาดอะอันนี้หายไปแล้ว
อืม
ปั๊มยางหายไปแล้ว
ไม่ยังอยู่ยังอยู่
ครับ ส่งให้ผิดผมสั่งเกตทโย
เขาเลือกเราแล้ว เก็บไว้
หนูถ่ายรูปย่างลูก ถ่ายรูปกับแม่นายเนี่ย
ไปลูก
อ๋อ ขอให้ให้จบก่อนได้ใช่ไหมคะ
สาธุค่ะ เดี๋ยวของพระคุณเจ้าจัดเหมือนเมื่อวานอีกชุดหนึ่ง จ้าสวัสดีค่ะ
สองพันโอเค
มีใส่
โอน
พี่แจ๋วสวยมาก เหลือเชื่อนะตะลึงเลยนะค่ะ ของคุณยายใส่กรอบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
โอนโอน
ทอดสอง
สองพัน
เรารับพรรับพรกัน
ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง